ลืมเล่นตัวอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เวท
เล่นตัวอะไรก็ได้ดิมันจะขอตังค์ใครอ่ะเออ
หยอกหยอกอ่า
ยอน
เรา ไม่เป็นไรพี่
มึงอ่ะ
อะไรวัดเดิมมึงเห็นบอก
เออเขาเรียกมันเดิมมึงแม่
เรียก
มึงอ่ะ ล่อไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเคก
กูเล่นตัวนี้แหละ
กาก เอาเมียนฟ้ามึงคิดไงวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเคก
โหด โหดล้าน
ขาดห่างละคลีคลีมีแล้ว ไฟเตอร์อะเออไฟเตอร์มีแล้วเออครบ
ผม ของ
ขาดปลาคิดว่าอยู่ปลาโอ้ โคตรกากอะ คิงอะ เดี๋ยวกูเคก ไอ้เหี้ย คุณดูอยากให้ผมทำอะไรก็บอกแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ กูเขกไอ้เหี้ย เพื่อนกูไม่กับพูดไอ้เวรนี่ เดี๋ยวกูเคก
ฟัง ดูฟังเขาก็กินคาร์ดแล้วเนาะ
เออจริง ชิงอากาคุด เอ๊ะให้เป็นหัวหน้าทีมเล่นเนี่ยไอ้เหี้ย
ตั้งหากเว้ยหนูมีเนี่ยมึงนะ ขอตั้งก่อน พลังแห่งขวานน้ำ เสือริเวอร์ น้ำ โอเค
ดูเขกแม่งเลย ย้อน
เอาอันนี้ก็
อย่างคิงคิงอ่ะอู้
มาพูดรับได้เวลา
เดี๋ยวกูเขก วิ่งด้วยดูเลือดได้อู้ แม่ง เล่นกันอีโมตอแหละเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ต้องเล่นเนี่ย
เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้เจริญพรอีซูมาลี
ต้องเล่นเนาะ
หาโดนเฟิร์สละ
อ๋อแห้งเป็นไร
ไอ้เฮียซูมาลีอะ
มันเจอ
เอาดิ ยังโง่เลย เดี๋ยวเขกแม่งเลย ไอ้เชี่ยนี้เงียบอีกแล้วไหนพูดทางเกมมึงไอ้สัส
มึงไม่ชวนกูคุยไหนนรก
มึงอ่ะ มึงก็พูดดิ พูดอะไรก็พูดดิ ไอ้เหี้ย
นะมึงเวนน่าจะปากเหลือเกิน
เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้
อีซี่ทำอะไรเลย
เจริญเออสวย
ทำอะไรเลย
คิงอ่ะ
ไม่ทำอะไรเลย
เออแม่น
ไอ้กระจอกมาก
เหมือนคิงอ่ะ
อีซี่ไม่ทำอะไรเลย มึงมา
มาเนี่ยหน่อยเอามอเตอร์ได้
ก่อนจะได้อันนี้
ยาน
เราว่าจะได้บัฟ
ยาอ่อนครับ
มังกร มังกร โอ้ยเอ้ย ปัด
เดี๋ยวก็เค
โอเมนตามจ้าชิบหาย
แล้วใครเอามาฟาร์มล่ะ
หมวก
คิงอ่ะเอ้ยบัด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 เอาบับแดง
แดกไหน
แดงคิงอ่ะอุ้ยเต็มเลย เชียร์มันก็เต็มเลยปางหายหมดแล้วเนี่ย
กูอย่างบ้าดูทำดิ แม่งป้องๆเลย
ปกป้องคุยอย่างดู
อื้ออื้อ
คิงอ่ะเดี๋ยวกูเคกแม่งเลย
จะได้ไปทำ
คิงเด็กกูเคกดิ
เดี๋ยวกูเสกไอ้เหี้ยไอ้บัสอะเดี๋ยวกูเสกมันกูจะเสกมันให้ตาย
อีเคกหน้ามึงอ่ะ
เสกอีบัสหรือไป
เฮ้ย
มึงมาเอาอีบัสดิ
มีตัวไหนเนี่ย
มึงมาเอาอีบัสดิ มึงมาเอามัน
เอ้ามันมาตายวะมันดูเลือดเลยเขาเอาตาเลือดดิ ดูเคกแม่งเลย
อ้าว อ่าครับนาวี มันมาตายป่ะ ทำดูเอาลงเอา แข่งกาแค่ไหน
ฮ่าฮ่า
มึงอะ กูหายมึงเวร เสกมันนี่เวร
เดี๋ยวกูก็เคก
อย่า จังหวะนี้ฮะจังหวะนี้ฮะ
เอ้ยเจอทนายไม้กลับมาหลังฮะ
ถามก่อน
เอาดิ
บ้านเปรี้ยวอย่างไร
เอาดิเอาดิตุ๊บสองแล้ว ขึ้นแหม เอาดิบัดตายวะไอ้ซุมารีมันโคตรโคตรกาเฮ้ยบ้านมาถอย เอาดิ ถอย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  นี่บ้านจะตายน่ะ มันเข้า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 มันดูเลือด เอาตาเลือดดิไอ้เหี้ย
มาในป้อมเวน
แพ้แล้ว
จริงจริง เฮ้ยแต่ทีมสังขังเองว่ะ
ดูเลือดเลย
เฮ้ยแต่ทีมสังขังเอง
ใครเอาเข้ามาแบบ โคตรเจริญอ่ะ
เอา
นี่พอมันเต้นอ่ะคนโง่เหี้ยเต้นโซไปหนึ่งทีไอ้เวนเดี๋ยวกูเขก ปัง
บ้านมา
ถอย
กูหายมดมาลี
เออ เออถอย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 
มาโดนขัง
โอ้
โง่อะ
โอ้ยสุมาลีฮะ
มาลีคนกระจอกอ่ะ
เอาดิเอาดิ อุ้ยมันจะตายนะเออ
มาลีจอก
เอาแมงดิเอาแมงดิ
คือมดแน่มดแน่เอาอะ
เอ้ยมันตกลบหลังฮะไอ้เหี้ย
ไปไหนดู
เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้บัดเกิดไอ้เหี้ย ถอยถอยเดี๋ยวกูเขกแม่งเลย ของให้มันเต็มเลย เอาดิเอาดิเอาดิตู้ละดิเอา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 ดิ เอาดิตายดิตายดิไอ้เหี้ย
นี่เอ้ย
เอาดิ
ทำอะไร
อุ้ยอุ้ย
โคตรกระจอก เล่นกระจอกมาก
สมารีไง
เออ เหงาเตะ คือเอลิกาเอลิกายิงมา ไปดิ ไปดิ ไปดิ
ดูเค้ก
เฮ้ย
เอ้ยโอ้หาโมเมนต์
ไม่กล้า
เฮ้ยบ้าตายว่ะเอาดิเอาดิเอาดิ ล่วงไหนปั๊ม ปั๊ม ซับปั๊ม
หาย
เอาอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยได้นะบ้าได้
เข้าเลย
เอาดิหาเข้าแล้วเนี่ยมันไม่เคยเข้าเลยฮะออกเกมใหม่ไอ้เหี้ยทีมจะเลินแบบนี้ให้ยอมแพ้ละ
ไอ้แม่ คนกูจะเป็น เป็นเองเสียสละ
เชียร์มากเต็มเลย ที่ผมโมตอตอน
แล้วนะครับ
สาระแม่ง
อ้าวครับ นี่คนเป็นต้อง แม่มาเด็ก
เออมันย้อน
อ้าวกูสี่
กูเขกแม่งเลย
เสกมึง
เฮ้ยเจ้าไหน
ก่อน
ระบาดระบาดระบาด เสียป้อม
เฮ้ยมึงว่าเขาเนี่ยนะเดี๋ยวป้อม
วัดเอาฮะ
เฮียนี่ด่าเขาผี
เออลุมบัดลุมบัดลุมบัด
มันไอ้กามันชอบมา
เอาดิตายเออ เอาอุ้ยอุ้ยแหงจัดเลยเฮีย
ถอย ถอย
อ๋อก็เวลัน
ออกทำไม
เอาแม่งพ่อ
อ้าวโอ้ย
เฮีย เฮ้ยพ่อยี่ห้อโมตอร์ ดันบนไอ้เฮียโอ้ก้านเปิ่น
อันนี้อ่ะ ไม่ทำสายเว้ยออกงง เอาตัดเลือดก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ
ไอ้นี่มัน
ตบอยู่ เฮ้ยมันกามันกาช่วยแฮง
แว้ง
เฮ้ยมันจะแบบมันตายมันตายโอ้มันวิ่งอ่ะเฮ้ยบ้านมาบ้านมาถอย โอ้โง่
ผมมา
ที่เขาฆ่าบ้านอะไรเลยอะ ต้องรวมกันฆ่าบ้านอ่ะ
มาแค่กาก่อนเด้อ
มันกลับบ้านแล้ว
ฟาร์ม18ตัวอยู่เลย เฮ้ยโอเมนโอเมน
ไว้บัต เรียบร้อย
ขอตอดจอกหาย
ถอยดิ
มานะ
ถอย เขาบอกไว้สี่ตัว ใครยอมแพ้วะ เฮ้ยบัต
โอ้มันเล่นง่ายละผมแตก
สวย สวย เอาน้ำมัน สวย
ที่วี มันตัด เดี๋ยวโอเมน
มาวนหน่อยมาวนหน่อย
ได้ตันเดือดละ เฮ้ยซิมเหี่ยมดิ
ไอ้ชิง
ได้ตันเดือดละมาไม่ได้หมดอ่ะ
อะไรมันกะอุ้ย
สู้เอฟซี
เปิดดิมอเตอร์ได้
ซิมยิงโดน
น้ำมามี
เอ้า
เอาดิเดี๋ยวกูเขกแม่งเลยไอ้เหี้ย
อีกคนหิว
ตบ
ซิม
ห้ามมามีหิว
จริง
ชิงอ่ะปัญญาอ่อนเหี้ย เดี๋ยวเขก
ควายทั้งเปิด เปิดกระจอก
โอ้ยคิงดูเองดูเลือดมันดิ
เลือด เลือดหนาเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
โอ้หาไปละ
ทำบอกหลีกชีก
โอ้ยสุมาเลีย คิงดูเว้ย
ดูไอ้กาเลือดนักไปยิงทำไม
จริง
เลือดมากเลย อิสุมาลีโอ้ยควายถึงกาโง่หาย
ยูริมประกันป้อมอ่ะ โอ้โห ซัดโดนสกิลเดียว
ควายวัดได้เก่ง หาเล่นใบอ่ะหลอดหรอกของมึง เล่นใบอ่ะ บอกแค่นี้เลย เอพีแหละ
ผมท้ออ่ะคนดูก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเคก